เดินตรงนี้ได้ไหม บอกเขาหยุดกันนะ เดินมาเดี๋ยวหันมาฟาดเราเข้าแบ็คโฮ ตำรวจกลับไปทำงานที่ระยองพอดีเขามีงาน ก็เหลือวันเหลือลง พอดีเมื่อกี้ฝนตกหนักที่ไซต์นะแต่ว่าก็หยุดละ โอ้โหหักไปเยอะเนี่ย ลงไปชั้นใต้ดินหมดแล้ว ก็ยังไม่เจอเพิ่มนะ ตัวเลขก็ถอยหลังกลับไปนะเพราะว่าทาง พิสูจน์หลักฐานมาเพิ่มคนอีก6 คน ทำให้ยอดผู้หาไม่เจอได้จะเหลืออยู่ที่14ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกลับไปกลับมาเพิ่มขึ้นมาอีก เป็นไงบ้างน้อง เรียบร้อยนะ ยังไม่เจอเพิ่มใช่ไหม ตรงนี้มาโซนไหนวะเนี่ยทางเดินเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ยพี่ใหญ่ไปไหนอะ อยู่ข้างในอะฮะอยู่ข้างใน เป็นไงบ้าง
หลังจาก ฝนหยุดตกก็มาลุยกันต่อเลยเพราะช่วงฝนตกมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับแมคโครที่
ตกหนักใช่ไหม
ด้วยใช่ครับ
อันนี้เป็นพื้นหรือไงตรงนี้
ใช่จะเป็นรูปแบบของตัว
อ๋อพื้นเหรอซ้อนกันอยู่เหรอ ดูดีนะเผื่อเจอชิ้นส่วนนะ
ใช่ครับอันนี้ผู้ใหญ่เข้ามาให้คอยสังเกตเพราะว่าจุดนี้แหละที่น่าเป็น
ทางเดินใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้กลิ่นเนาะ ยังไม่ได้กลิ่น ใต้แผ่นนี้ต้องดูดีอ่ะ
ก็มีแผ่นนี้แล้วก็ยาวไปถึงโซ
เหรอ หลุมนี้เดี๋ยวออกเหรอ
ครับก็จะ
หลุมเนี้ย คอยออก
ยกจากข้างในมาวางไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถอย่างนี้แล้วก็เอา
คอยออกไป
ทอดไป นี่วันครับ
ไอ้วันมาไล่วัน
บอกให้นั่งเฉยๆอยู่
ผมไม่ยอม
คนไปทำงาน
ไอ้วันพวงมาลัยเพียบเลยเว้ย น้องวันเรากลับมาทำงานแล้ว welcome back น้องวัน เฮ้ยเบาๆด้วยวัน คุยกันรถสองคันนะ เดี๋ยวเราแผ่นนี้ออกเหรอ
ก็จะเอาแผ่นนี้ออกแล้วก็แบ่งเศษปูนมาสองฝั่ง เมื่อกี้พลิกไปแล้วแผ่นหนึ่งน่าจะย่อยไปแล้วแผ่นเดียว
อ๋อ
ส่วนนี้เขาจะ ย่อยแยกเป็นสองส่วนก็คือเป็นผงปูนกับโซนเหล็กตรงนี้
นี่เอาเหล็กขึ้นมา เดี๋ยวขนออกนะ ไอ้ตัวนี้ดูดีนะ
ได้ครับ
ใต้แผ่นพื้นอ่ะ
ครับ
แต่ไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่มีครับตอนนี้ยัง ก็จะเป็นเหมือนกับ
ฮะ
เต็นท์ที่ เขาพักอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีพวก
มันเลยไปหน่อยป่ะหรือว่าตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
เลยไปหน่อยฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ปั้มกับเหล็กอยู่อันนี้ เอาขึ้นมาให้ได้ สวัสดีครับ มาเอาขึ้นแล้วกองเหล็ก โอ้เก่งมากครับยกมาแล้ว ปั้มอยู่นานเลยเอ้ยเพิ่งล่วง โอ้มีปลาอยู่มีท่ออยู่ข้างล่าง พี่ใหญ่เป็นไง ไอ้วันมาแล้ว
ห้ามไม่ฟัง
ไม่ฟังเอาไปละอยากทำก็ทำได้ลดแรงลดพลังหน่อย
แต่ว่าก็ทำได้ครับเพราะว่านั่งไม่ได้ใช้เท้า
ฮะ
ไม่ได้ใช้เท้ามาก
ตรงไหนจะได้เจอเนี่ย ตรงนี้มีไหม ตัวนู้นนะ
แต่ตรงนู้น ที่มันแย่เจอ
ดูยากมันเนาะ
ครับไม่ยากครับ
อันนี้พื้นชั้นไหนเนี่ย
ครับ
อันนี้พื้นชั้นไหน พื้นหรือกำแพง
เป็นพื้
พื้นเหรอ
นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสอง เรียงกันไปเลยครับพื้นทางเดินนี่เชื่อมเลยครับ ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เหรอ
แล้วไปถึงหมดเลย
มีโอกาสมีคนไหมเนี่ย
มีโอกาสครับ
ใต้นี้เหรอ
ครับก็เราได้อยู่เนี่ยฐานล่าง
อ๋อ ตรงกระลอกนะ นี่แผ่นพื้นที่กำลังทุบอยู่ อาจจะมีคนอยู่ข้างล่างก็ได้ แข็งเว้ย หักไม่ออก ช่วยกันดีนะ27 28นี่ก็ทำงานเข้าขากันดีอยู่นะ ไปแล้วเหล็กนี่ก็ขึ้นไปแล้วตอนเมื่อกี้ เฮ้ย ถือเทือนเลยเว้ย ตรงนี้ยุบได้ไหมเนี่ย
ไม่ยกหรอกครับ
ตรงนี้อยู่บนดินใช่ไหมไม่อยู่บน ตรงนี้เป็นใต้ดินไหม
นี่อยู่คนเดียวครับ
นี่กำลังย่อยสลายแผ่นพื้นอยู่ สวัสดีครับ เจอชิ้นส่วนเหรอ ที่ต้องคอยจ้องดูว่าเจอชิ้นส่วนเปล่า เดี๋ยวเปิดเดินหน้านู้นเหรอ
เข้าไปนี่ครับ
แค่นี้เหรอ
ไปถึงนี่ครับ
เราก็ไปหาอาคาร
เข้าไปหาอาคาร
ตรงนี้มีชั้นใต้ดินเปล่าระวังนะเว้ย ไม่มีเหรอ
กระถังหนึ่งกระถังสอง กระถังหนึ่งกระถังสอง มาที่นะครับ ดูตำแหน่ง
นี่วันนะขับอยู่ น้องวันของเราน้องวัน comeback เรียบร้อยไหม
มาแต่เช้าแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะ ดูคันไหนนะ21เหรอ
แดนคนบ้าแดนคนบ้า
เจอแล้วอ๋อแดนนี่เหรอ
ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะพี่แดนช่วงหลังไม่ได้เงียบเลยไม่ได้เจอกัน
ไป
ลุยต่อ
คุยงาน2-3 วัน
เฮ้ยเจอแล้ว เรียบร้อยดีด้วยพี่ใหญ่ ไม่ยอมหยุดเจ็บปะวะ ได้กินยาเปล่า กินให้ต่อเนื่องนะวัน โอเคเอาลุยไม่เจ็บก็ลุยไกลหัวใจทั้งวัน เอาสวนเลยจะได้ แดนไงพี่แดน เมียมาไหมพี่แดน
ก็ไปคุยงานแต่ก็ปล่อยให้ลูกน้องมาช่วยอยู่ทุกวัน
โอเค อ่ะที่สายก็ลุยต่อนะฝนหยุดก็ลุย ก็สับเปลี่ยนเครื่องจักรกันไป บางส่วนก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนกันเพราะเขาต้องมีงานทำมาหากินเหมือนกัน ที่มาก็เป็นอาสาสมัครมาช่วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมมือกันนะหลายเจ้า อย่างรถของไอ้โน้ตเองก็ชื่อแสงสิริ เขาก็มาช่วยทั้งเดือนแล้วเขาต้องไปทำงานที่ระยองก็ต้องขอตัวออกไปก่อน อ่ะลุยกันต่อนะครับพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน เรียบร้อยดีนะ พิสูจน์หลักฐานก็เก็บหลักฐานต่อเนื่องนะเราก็จะช่วยเต็มที่ไม่มีปัญหานะ เอาละใกล้ละอีกนิดนึง น้ำท่วมไหมไม่เป็นไรขอบคุณมาก สวัสดีน้อง เรียบร้อยนะ น้ำท่วมไหมเมื่อกี้
มีสาดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะโอเค เอาต้องลุยต่อคืนนี้เราให้ได้เพิ่มนุ้ย เมื่อคืนไม่มีเลยเหรอ ยังไม่ได้ใช่ไหมโอเคเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อยู่ที่นี่ก่อนนะก็เดินเยี่ยมทีมงานแล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าจะลุยทางไหนต่อ ก็ลงไปต่ำกว่าพื้นดินแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังหาไม่พบนะไม่รู้ไปรวมกองรวมอยู่ที่ไหน เศษเหล็กก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเข้าไปดูอีกโซนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกวันนะครับพวกเรา ก็พักผ่อนกัน พระราชพิธีฉัตรมงคลวันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปอยตึงหน่อยทำอะไรกัน น่าจะตัดเหล็กด้วยตอนนี้ เป็นไงบ้างลูกตันยู เจออะไรไหม นี่ทำอะไรเชื่อมตัดเหล็กอยู่
ตัดเหล็กครับวันนี้ผมมาดูแลทีมที่เขาตัด
โอเคมีอุบัติเหตุอะไรเปล่า
ยังครับยังไม่มีครับ
ทีมนี้ก็ทีมตัดเหล็กนะเรียบร้อยดีไหมน้องทำอะไรกันเนี่ย ตัดเหล็กเหรอเยอะไหม ตัดเสร็จยัง โอเค ตอนนี้ทีมตัดสลิง โอ้มันเยอะมากนะเหล็ก อันนี้รถกทมมาช่วยขน รถหกล้อ ใครมีอะไรก็มาช่วยกันเต็มที่ฮะรถเล็กหน่อยก็ยังขนได้ไม่มีปัญหา อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูพิสูจน์หลักฐานดิทำถึงไหนแล้ว ขอบคุณนะน้องกี่เที่ยวแล้ววันนี้3แล้วนะ สวัสดีครับเรียบร้อยนะ อันนี้ก็ทีมพิสูจน์หลักฐานกับกรมโยธาธิการร่วมมือกัน เก็บหลักฐาน เรียบร้อยนะ เป็นไงบ้าง ครบถ้วนไหม ไอ้นี่ไปทำไมก้อนหินเนี่ย วิเคราะห์สภาพ
อาจจะ
เข้าไปได้เปล่า
เข้ามาได้ค่ะ เอ้าต้องขอหนูเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวนึกว่าเขาล้อมเป็น อันนี้ก้อนหินอะไร
เป็นก้อนคอนกรีตค่ะ ที่เก็บออกมาจากเสาที่เรา falling อะ
อ๋อจากสาว
ใช่ใช่ค่ะกะว่าจะ
สรุปหาคนผิดได้ยัง
โอ้ยยังค่ะ ยังตัดสินอะไรใครไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> มาแล้วให้เอาให้รอบคอบเอาให้ละเอียดละเอียด
ใช่ใช่
นี่เขาทำงานกันละเอียดนะมีใส่ หลักฐานใช่ไหม กี่ร้อยชิ้นแล้วสรุป
400 ประมาณถ้าคอนกรีตบวกกับเหล็กเสริมด้วยก็ประมาณ400
400 ชิ้นแล้วโอ้โหเอาเลยลุย เดี๋ยวมันก็คอลิ่งนี่สวยดีนะ
ค่ะ
ไปเจอเหล็กทำไมวะเนี่ย
โดนเหล็กค่ะ ก็ถ้าโดนเหล็กก็อาจจะไม่ทดสอบกำลังค่ะ ก็ไปดูตัวอย่างใช่ดูสภาพเฉย
อ๋อดูสภาพ เชี่ยวชาญแล้วดิเชี่ยวชาญเรื่องงานโยธาแล้วพอถอ
ๆอ๋อถอสบายนะ
พอถอเก่งแล้วขอบคุณมากนะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่สน.เหรอ อยู่กับพี่หลอง
อยู่กับพี่น้อง เด็กเด็กพี่น้องค่ะ
อ๋อ
อาจารย์จะระวังเชือกรองเท้า
ได้จ้ะ ขอบคุณนะ
ค่ะ
ก็ทำทุกภาคส่วนไปพร้อมๆกันนะ ฝ่ายเก็บหลักฐานเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็เก็บตลอดเหมือนกัน เราก็ช่วยเต็มที่ ไอ้นี่ก็กลายเป็นที่นั่งอย่างดีเลยนะ สบายนะมีที่นั่ง นั่งนี่ก็ดีนะ
ครับ
ยกไปไหนเนี่ย
อันนี้เขามาเจาะ นี่คือหลักฐานแล้วมาเจาะครับ
อ๋อ นั่งดีไว้มีที่ระบายอากาศตรงนี้อ่ะ สบายเลย ข้างบนมันจะร่วงไหมเนี่ย ไม่ร่วงอ่ะ อ่ะก็ เหมือนกับเข้าใกล้เส้นชัยแต่เส้นชัยวิ่งหนีไปหน่อยเพราะว่ามันมีคนรายงานเพิ่มมาว่าแทนที่เป็น103กลับเป็น109อ่ะตอนนี้ เพิ่มอีก6คน มันก็วิ่งหนีจาก8เป็น14ตอนแรกนึกว่าจะเหลือแค่8ตอนนี้กลายเป็นเหลือ14แล้วไม่รู้งอกไปไหน6คนนะ มันมีคนมาแจ้งทีหลังไงไม่รู้ตำรวจก็เอาให้หาเท่าไหร่ก็บอกมาแต่ว่าถึงจุดหนึ่ง ถ้าเราค้นหมดเราก็ต้องไปแล้วนะ ถ้าไม่พบจริงๆก็คงต้องปล่อยให้เป็นส่วนที่เหลือแล้วเกิดเจอก็มาเก็บอีกทีหนึ่ง ว่าเราคงไม่สามารถอยู่ได้ยาวจนเราไม่รู้ว่าไอ้ที่แจ้งมาเป็นมัน แม่นยำแค่ไหนนะแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่อ่ะ หลักฐานเขาเต็มที่นะเราก็ให้ความแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแล้วพิสูจน์หลักฐานก็ต้องเขาให้มาเลือกเอา เขาก็มาแต่เช้ามาเลือกเข้าไปในซ้ายตรงไหน ก็ไม่มีปัญหาตรงข้างล่างนี่กลับมาว่าหลักฐานเยอะขึ้นเพราะว่า เหมือนคอนกรีตมันยังอยู่ในสภาพที่ดี ข้างบนมันคงตกมาสูงมากเหมือนกระแทกพื้นมันก็เลยป่นสลายหมด แต่ด้านล่างมันก็มีชิ้นส่วนที่ดีๆอยู่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปหลายร้อยชิ้นแล้ว โอเคมันคงมีหลายประเด็นอะทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างทั้งคุมงาน นะต่างคงต้องหลายประเด็นแต่เราก็ไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่ได้ไปรับผิดชอบนั้นก็อย่าให้ความเห็นดีกว่า รอให้ผู้ที่ไว้ใจ รองเท้าวันนี้เปลี่ยนแล้วรองเท้าใช้รองเท้าในประเทศไทยนะไม่ใช่รองเท้าอันนี้หน้าคน รองเท้าอยู่นี่ ก็ใส่สบายดีนะ รองเท้าก็มาให้หน่วยงานใช้เราก็ขอยืมมาใช้ก่อนเดี๋ยวเราคืนให้ รองเท้าอะไรคีนแต่ว่าผลิตในประเทศไทยก็หัวเหล็กดีใส่แล้วก็ไม่ลื่นดีแล้วก็กันน้ำไอ้คู่ที่เก่าที่ใส่มัน ไม่ใช่หัวเหล็ก มันก็เลยบางทีเดินแล้วน้ำรั่วเข้า นั่งเท้าเปียกทั้งวัน นี่แข็งแรงดีไม่ลื่นด้วย โอเคมีอะไรอัปเดตนะก็พยายามให้กำลังใจหน่อยแล้วกันวันนี้ ช่วง2 วันนี้ยังไม่เจอเป็นชิ้นเป็นอันมากแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดเจาะตรงทางเดินได้ก็อาจจะเห็นมากขึ้น โอเคครับขอบคุณนะสวัสดีครับ